เสียงร้องของนายปราการและทิพัชนันไม่มีผลกับการกระทำของปวริศที่กำลังร้อนรุ่งด้วยฤทธิ์ยาปลุกเซ็กที่เขาวางยาตัวเองแถมยังไปกระตุ้นไฟพิศวาสให้ลุกโหมทวีรุนแรงมากขึ้นอีกด้วยพอเห็นว่าร่างบางอ่อนระทวยแล้วแต่ที่จริงเธอไม่มีแรงจะต่อต้านขัดขืนมากกว่าหญิงสาวทำอะไรไม่ได้นอกจากนอนร้องไห้น้ำตาซึมขณะที่ชายหนุ่มรีบถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกอย่างรวดเร็วแล้วโถมกายเข้าหาเธอแบบไม่ปราณีชายหนุ่มไม่ได้เล้าโลมเธออีกครั้งเขาจัดการแทรกความแข็งแกร่งสมชายเข้าไปยังกลีบอ่อนบางของหญิงสาวทันทีจนทำให้ร่างบางสะดุ้งขยับหนีด้วยความเจ็บปวด เพียงแค่เจ้าสิ่งนั้นเข้าไปแค่นิดเดียวแต่เธอรู้สึกเหมือนหายใจแทบไม่ออกพยายามดิ้นหนีปากพร่ำบอกให้เขาหยุดอยู่ตลอดเวลาแต่มีหรือว่าคนที่กำลังหน้ามืดอย่างชายหนุ่มจะทำตามเสียงคำรามที่เหมือนกับสัตว์ป่าบริเวณซอกคอพร้อมกับเสียงหอบหายใจนั่นอีกทำให้หญิงสาวขนลุกซู่ทั้งกลัวทั้งสับสนหวาดผวาไปหมด ชายหนุ่มพยายามแทรกความแข็งแกร่งเข้าหาเธออีกครั้งขยับขาข้างหนึ่งขึ้นเพื่อให้มันเข้าไปได้ถนัด แต่กระนั้นมันก็ยังฝืดคับแน่นอยู่ดีหญิงสาวเกรงร่างสั่นระริกยามที่มันขยับเคลื่อนเข้ามาความรู้สึกเหมือนเนื้อกายแตกปีกมันเป็นอย่างนี้นี่เองทั้งชาทั้งเจ็บปวดรวดร้าวระคนกันศีรษะเหมือนถูกทุบแรงๆจนต้องสะบัดไปมา แต่ดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะพอใจหนักหนารีบสวนกายที่เหลือเข้ามาจนสุดแล้วออกแรงขยับกายตามบทรักพิศวาสที่อยากจะระบายอย่างสาสมให้เจ้าคนที่มันทรยศหักหลังเพื่อนรักทั้งสองได้เห็นกับตา หญิงสาวกำมือแน่นกัดฟันเอาไว้อดทนต่อการกระทำอันป่าเถื่อนของผู้ชายคนนี้อย่างที่สุดเธออยากให้เวลาอันแสนทรมานนี้ผ่านไปให้เร็วเสียเหลือเกิน แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่คิดเลยแม้แต่นิดเขาพลิกร่างของเธอทำรักในท่วงท่าต่างๆสลับไปมาไม่สนกับเสียงร้องของผู้ใดก็ตามส่วนเขาดูเหมือนจะหัวเราะออกมาด้วยความชอบใจเสียด้วยซ้ำมันเหมือนจะไปเป็นการกระตุ้นอารมณ์ของเขาให้กระทำรุนแรงขึ้นจนหญิงสาวรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองบอบช้ำไปหมดแล้ว เขาพลิกเธอนอนราบแล้วตามประกบอีกทีขยับร่างกายส่วนล่างอย่างเร็วและรุนแรงพร้อมกับส่งเสียงครวญคราวราวกับไม่ใช่มนุษย์ออกมาไม่นานนักก็ระเบิดพิษรักเข้าไปในกายของเธอจนหมดสิ้นหอบหายใจกับอกอิ่มสักครู่ก่อนจะผละออกมาใส่เสื้อผ้าของตนแล้วมองร่างเปล่าเปลือยซึ่งตนเพิ่งเยี่ยมยีนอนร้องไห้ขยับกายไม่ได้ด้วยความสะใจที่การกระทำดังกล่าวประสบผลสำเร็จ แม้ว่าคนที่ตนกระทำนั้นจะไม่เคยผ่านมือใครเลยเนื่องจากความสดใหม่ของเธอและเลือดพรหมจารีที่ไหลซึมออกมาแต่เขาไม่คิดจะเห็นใจเพราะตอนนี้ความโกรธแค้นยังฝังลึกเกินกว่าจะมีคำว่าสงสารให้พวกคนที่เคยทำร้ายครอบครัวของตนสิ่งเดียวที่ทำคือยกยิ้มให้อย่างยามยันพร้อมกับเสียงหัวเราะแสดงความพอใจให้คนทั้งสองได้ยินเท่านั้น นายปราการสลึมสลือตื่นเมื่อกระแสน้ำเย็นสาดซัดใบหน้าเป็นไงหนังสดที่ฉันแสดงเมื่อกี้สนุกไหมปวริศเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันผู้เป็นพี่สาวกลับเข้ามาสมทบด้วยหลังจากออกไปให้น้องชายแสดงฉากรักอันแสนเร่าร้อนให้นายปราการดูไม่มีถ้อยวลีใดหลุดลอดออกมาจากปากเลยสักคำแต่แกอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะจบแค่นี้ลูกสาวแกฉันจะเอาไว้ที่นี่ก่อนจนกว่าฉันจะเบื่อแล้วไล่ส่งกลับไป แต่ต่อไปฉันจะให้แกเซ็นสัญญาเรื่องโอนหุ้นในบริษัทที่แกมีอยู่คืนให้ครอบครัวฉันทั้งหมดแล้วแกจะไปไหนก็ไปหรือถ้าจะไปแจ้งความแล้วก็เทปที่ฉันตั้งบันทึกฉันกับลูกสาวกร่วมรักกันเมื่อกี้นี้ก็จะถูกเผยแพร่ออกไปทันทีเขากล่าวอย่างเป็นต่อแล้วโยนใบสัญญาที่กล่าวถึงเมื่อครู่ไปให้ตรงหน้า มึงย่ำยีลูกสาวกูแล้วยังจะแย่งสมบัติของลูกสาวกูไปอีกไอ้สารเลว นายปราการรวบรวมเรี่ยวแรงหมายจะพุ่งเข้าไปทำร้ายชายหนุ่มรุ่นลูกแต่ร่างกายของตนกลับล้มลงอย่างน่าทุเรศรีบเซ็นซะแล้วก็รีบกลับไปยังที่ของแกเร็วๆหรือหากแกยึกยักไม่ทำตามแล้วก็ฉันจะตัดนิ้วแกที่ละนิ้วเห็นอีกฝ่ายจ้องมองตนด้วยสายตาเครียดแค้นไม่ยอมโดยดีมุมปากหนาจึงแสยยิ้มหรือจะให้กูตัดนิ้วลูกสาวมึงดีได้ผลนายปราการรีบทำตามอย่างรวดเร็วนี่ไม่ใช่การขู่แต่เป็นการเอาจริงและดูเหมือนว่าการกระทำทุกอย่างของสองพี่น้องจะเตรียมการมาอย่างดิบดีและกเวล่าได้อย่างแม่นยำจนเขาไม่สามารถหาทางออกหรือหาช่องโหว่เอาคืนได้เลย นายปราการถูกวางยาสลบแล้วแล่นเรือออกมาส่งบนแผ่นดินใหญ่เอาไปปล่อยทิ้งไว้อีกจังหวัดหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายจำได้ส่วนพัชนันหลังจากที่ร่างกายถูกทำร้ายอย่างรุนแรงบวกกับพิษไข้ที่มีอยู่ทำให้หญิงสาวหลับไหลยาวนานมารู้สึกตัวอีกทีเมื่ออยู่ในห้องห้องหนึ่งพื้นแล้วเหรอคะคุณเสียงคุ้นหูของใครคนหนึ่งดังขึ้นเมื่อหญิงสาวค่อยๆปรือเปลือกตาออกพอมองชัดๆถึงได้รู้ว่าเป็นป้านวลนั่นเองป้าฮึกร่างน้อยรีบโผล่เข้ากอดป้านวลทันทีพร้อมกับเสียงสะอึกสะอื้นนางรีบโอบเธอพร้อมทั้งปลอบใจไปด้วยร้องเถอะค่ะคุณถ้าร้องแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นป้าคะพ่อหนูล่ะคะพ่อหนูอยู่ที่นี่หรือเปล่าพอได้สติก็รีบถามหาผู้บังเกิดเกล้าทันทีนายหัวให้คนงานไปส่งแผ่นดินใหญ่แล้วค่ะแผ่นดินใหญ่อย่างนั้นเหรอคะเธอทวนคำพูดด้วยท่าทางประหลาดใจค่ะ แล้วเกาะนี้เป็นของจังหวัดอะไรคะขอโทษนะคะคุณเรื่องนี้ป้าบอกคุณไม่ได้จริงๆคุณรู้ได้แต่เพียงว่ามันอยู่ห่างไกลมากมีคนรู้ทางกลับไม่กี่คนเท่านั้น ไม่เป็นไรค่ะเพราะถึงยังไงหนูก็หนีไปจากที่นี่ไม่ได้อยู่ดีที่นี่เป็นเกาะใหญ่พอสมควรค่ะนายหัวเป็นเจ้าของทำธุรกิจขายรังนกเรือสำราญและเรือยอชต์ค่ะผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่าคะไม่ค่ะเป็นเรือเดินสมุทรสำหรับท่องเที่ยวพักผ่อนมากกว่าอาจจะมีการพนันบ้างแต่ก็ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะคะหญิงสาวฟังแล้วขนลุกซู่ขึ้นมาเลยทีเดียว คำว่านายหัวในความหมายของคนใต้คือเศรษฐีอยู่แล้วแค่ธุรกิจรังนกอย่างเดียวนี่ก็ถือว่าสุดๆแล้วแต่ยังมีเรือยอชต์ที่มีไว้ให้พวกเศรษฐีที่ไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนมาเล่นผ่อนคลายในเรือพร้อมทั้งได้ท่องเที่ยวชมความงดงามของท้องทะเลอีกด้วยดูคุณซูบลงมากเลยนะคะป้าเลยทำข้าวต้มร้อนๆมาให้ค่ะสายตาป้านวลเหลือบมองรอยช้ำบนผิวขาวละเอียดหนูไม่หิวค่ะป้าแต่นายหัวสั่งไว้ว่าหากคุณตื่นแล้วให้หาอะไรมาให้กินเลยแล้วก็นี่ยาคุมฉุกเฉินค่ะส่วนแผงนี้ หญิงสาวเหลือบมองยาเม็ดเล็กที่เรียงรายเต็มแผงยาคุมนายนั่นจะเก็บเธอไว้เป็นทาสบำเรอใคร่อย่างที่พูดจริงๆเธอฉวยยาคุมมากินอย่างยอมจำนนแต่สำหรับอาหารเธอไม่เหลียวมองแม้แต่น้อยหนูกินอะไรไม่ลงจริงๆค่ะป้าหญิงสาวกล่าวเสียงเศร้าสลดเมื่อนึกไปถึงเหตุการณ์อันแสนเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับตนและความจริงที่พ่อซึ่งเธอคิดว่าเป็นพ่อพระไม่เคยทำความชั่วร้ายมาก่อนแต่เบื้องหลังกลับต่ำทรามจนเธอแทบรับไม่ได้คุณเป็นอะไรไปคะร้องไห้ทำไมป้านวลดูท่าทางตกใจเมื่ออยู่ๆคนที่นอนอยู่บนเตียงน้ำตาซึมออกมาอีกไม่มีอะไรหรอกค่ะป้าป้าออกไปก่อนเถอะหนูอยากอยู่คนเดียวแต่นายหัวสั่งให้ป้าอยู่กับคุณตลอดเวลาค่ะหนูขอร้องเถอะค่ะป้าหนูสัญญาค่ะว่าจะไม่หนีไปไหนไม่พูดเปล่าหญิงสาวยกมือขึ้นพนมไหว้อีกด้วยบอกแล้วไงว่าไม่ได้ถ้อยวลีที่ดังขึ้นไม่ใช่เสียงของป้านวลแต่เป็นคนที่กำลังก้าวเข้ามาหานั่นต่างหากและเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากนายปวริศผู้แสนโหดร้ายคนนั้นหญิงสูงวัยดูเหมือนจะรู้งานเมื่อเจ้านายเข้ามาจึงรีบขอตัวออกไปจากห้องทันทีปล่อยให้เธออยู่กับเขาตามลำพัง จะไว้ใจได้เหรอโดยเฉพาะพวกคุณด้วยแล้วการเชื่อใจไม่ได้อยู่ในสมองผมเลย เขากล่าวเล่นงานคนบนเตียงทันทีหญิงสาวเม้มริมฝีปากแล้วค่อยๆขยับใบหน้าหนีไม่อยากเห็นหน้าคนพูดแม้แต่นิด ทำไมพอรู้ความจริงแล้วรับไม่ได้สินะนี่ผมจะบอกอะไรให้รู้นะความเลวของพ่อคุณนะมันไม่ได้มีเพียงเท่าที่คุณได้ยินเมื่อวานเท่านั้นหรอกนะมันเยอะมากจนไม่สามารถพูดวันเดียวจบ ฉันไม่อยากได้ยินอะไรอีกแล้วที่พัชนันกลั้นน้ำตาไม่อยู่มันไหลลงมาอย่างไม่รู้ตัวขนาดรู้เรื่องแค่สองอย่างที่บิดาทำกับครอบครัวของเขาเธอก็แทบจะรับไม่ได้แล้ว นี่ยังจะมีอีกนับไม่ถ้วนอย่างนั้นหรือหญิงสาวถอนหายใจในเมื่อคุณทำให้พ่อฉันเจ็บปวดได้แล้วจะกักขังฉันไว้ที่นี่อีกทำไม ไม่มีอะไรเผื่อต้องการขึ้นมาจะได้เข้ามาหาเลยไม่ต้องเสียเวลาออกไปข้างนอกตอบพลางยักไหล่ใบหน้านวลตะวัดหันกลับมามองแปลกที่คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวเจ็บปวดได้อย่างไม่น่าเชื่อทั้งที่เธอไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเขาแม้แต่น้อยนิดทีแรกนึกว่าจะผ่านผู้ชายมานับไม่ถ้วนจนเละตุ้มเป๊ะแต่ที่ไหนได้ยังสดซิงซิงอยู่เลยเอาไว้ผมเบื่อเมื่อไหร่แล้วจะส่งกลับแล้วกันพูดแล้วหัวเราะชอบใจใหญ่พลางนั่งลงข้างๆเตียงแล้วเอื้อมมือไปลูบไล้บริเวณต้นแขนของเธอร่างบางรีบถดกายออกห่างอย่างรวดเร็วนึกถึงสัมผัสรุนแรงตอนเขาข่มขืนเธอแล้วทำให้หญิงสาวหวาดผวากลัวสัมผัสลึกซึ้งแบบนั้น ไม่ต้องมาแตะต้องตัวฉันอย่ามาทำเป็นสะดีดสะดิ้งไปหน่อยเลยดวงตาคมสีดำแข็งกร้าวขึ้นทันตาเห็นมือใหญ่คว้าหมับที่ต้นแขนเรียวพร้อมทั้งกระชากเข้าหายิ่งคุณขัดขืนผมก็ยิ่งทำเป็นสองเท่ากล่าวจบพร้อมทั้งก้มลงหาริมฝีปากบางทันทีเธอพยายามเบี่ยงหลบไม่อยากให้อีกฝ่ายจูบแต่ด้วยแรงเขาเยอะกว่าการขัดขืนจึงไม่ได้ผลสุดท้ายปากก็ประกบปากจนได้ปวริศยังคงเร่าร้อนเหมือนเดิม ไม่มีความนุ่มนวลแม้แต่นิดความเจ็บแทรกเข้ามาหาอีกครั้งเมื่อชายหนุ่มดึงอาภรณ์ของเธอออกจนเหลือแต่ร่างกายเปลือยเปล่าดวงตาคมพราวระยับมองความงดงามตรงหน้าราวกับหิวกระหายก่อนจะจู่โจมมาหาร่างขาวโพลนอย่างดุเดือดที่พัชนันเจ็บเกินสุดจะบรรยายกับบทรักที่เขาเริ่มบรรเลงขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงหอบหายใจถี่ๆและการแทรกความแข็งแกร่งลงสู่สายธารซึ่งเปิดรอรับความคับแน่นนั้นยังคงเหมือนเดิม กว่าชายหนุ่มจะขยับเข้าไปได้หมดก็แทบจะทลายออกมาเสียก่อนแต่เขาไม่ยอมให้ความสุขนั้นบรรลุไปง่ายๆแน่ ดังนั้นจึงค่อยๆแทรกผ่านเข้าไปละนิดแล้วพุ่งพรวดอีกครั้งจนสุดความเป็นชาย หญิงสาวพยายามกัดฟันไม่ให้เสียงเล็ดลอดออกมาจากปากเนื่องจากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเธอรู้ว่าด้านนอกยังมีป้านวลอยู่และเธออายเกินกว่าจะให้ใครรู้ว่าผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรกับเธอแต่ความเจ็บปวดเหมือนโดนกรีดมีดลงเนื้อซ้ำๆทำให้มือเรียวพยายามดันหน้าท้องแข็งแกร่งของชายหนุ่มออกหลายครั้งแต่ถูกปัดออกมาแล้วกดตรึงเอาไว้บนเตียงนอนข้างๆไม่สนใจว่าใบหน้าอันแสนงดงามนี้กำลังรู้สึกรวดร้าวเพียงใดขอเพียงตนมีความสุขกับการแก้แค้นนี้ให้สาสมใจเท่านั้นเป็นพอโอ้ย เจ็บพอเถอะนะสุดจะทนหญิงสาวเปิดปากออกมาจนได้เขาชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะก้มลงหาแก้มขาวกดจมูกโด่งลงสูดเข้าไปอย่างชื่นใจแล้วเลื่อนมาประกบริมฝีปากอิ่มอีกทีก่อนจะขยับร่างกายส่วนล่างของตนต่อจากช้ากลายเป็นแรงและเร็วขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ที่พัชนันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะขาดใจตายทุกครั้งยามที่เขารัวกระหน่ำลงมาหาร่างกายเธอแบบไม่ยั้งนานเท่าใดไม่รู้ที่เธอทนกับความทรมานในการกระทำของเขาในครั้งนี้ จนกระทั่งรู้สึกถึงของเหลวบางอย่างร้อนวาบฉีดพุ่งเข้ามาภายในกายอย่างแรง คนข้างบนถึงยอมหยุดก่อนจะผละออกมาหอบหายใจหนักๆหลับตานิ่งๆอยู่ข้างๆส่วนเธอแทบจะพลิกกายไม่ได้ความเจ็บระบมตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ทันหายเขากลับมาซ้ำรอยเดิมอีกครั้งหลังจากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง แม้ว่าเธอจะไม่ได้สำรวจว่ามันเป็นอย่างไรแต่ความรู้สึกเวลาขยับร่างกายแล้วเจ็บตรงส่วนนั้นเพียงเท่านี้ก็สามารถบอกได้แล้วว่าสภาพมันเป็นอย่างไร เมื่อคิดมาถึงตอนนี้น้ำตาของเธอก็เริ่มไหลลงอาบแก้มอีกครั้งผู้ชายคนนี้เขาจะกักขังเธอเอาไว้ย่ำยีแบบนี้อีกนานแค่ไหนแม้ว่าหญิงสาวจะไม่ผิดเพราะไม่รู้เรื่องอะไรในแผนการของบิดาของเธอแต่ที่เธอได้ยินคือมารดาของเขาก็ไม่ผิดเหมือนกันที่โดนพ่อของเธอข่มขืนต่อหน้าต่อตาพ่อของเขานี่เธอสมควรจะโกรธเกลียดเขาหรือว่าเห็นใจและอภัยให้ผู้ชายคนนั้นดีกันแน่ คุณนี่สุดยอดจริงๆรู้ไหมแค่ผมแตะคุณแค่นิดเดียวอารมณ์ผมก็พลุ่งพล่านต้องการขึ้นมาอีกแล้วปวริศกล่าวขึ้นหลังจากที่หายเหนื่อยกับภารกิจอันดูเดือดเมื่อครู่หญิงสาวดึงผ้าห่มเข้าหาหน้าอกตัวเองแล้วกระชับเอาไว้แน่น ฉันเจ็บขอร้องและอย่าเพิ่งทำอะไรฉันตอนนี้เลยนะน้ำตาพังลงมาอาบแก้มร่างกายสั่นงนงกราวกับลูกนกตกน้ำแต่อารมณ์พิศวาสที่มีมากเกินความต้องการของชายหนุ่มกลับทำให้เขาไม่สนใจคำทัดทานอะไรทั้งสิ้นมือใหญ่กระชากผ้าห่มบนกายเธอออกกระโจนเข้าหาใหม่และแล้วบทพิศวาสอันร้อนแรงที่เธอไม่อยากสัมผัสจึงอุบัติขึ้นอีกครั้ง เสียงเคาะประตูดังขึ้นรัวๆหลายครั้งทำให้ร่างเปลือยสองร่างเปิดเปลือกตาขึ้นก่อนชายหนุ่มจะคว้าเสื้อผ้าขึ้นมาใส่แล้วเดินมาเปิดประตูด้วยท่าทางหัวเสียคิดว่าหากเป็นพวกคนงานในบ้านมารบกวนแล้วก็จะตวาดกลับและลงโทษให้สาสมเลยทว่าคนที่ปรากฏอยู่หน้าประตูกลับกลายเป็นพี่สาวของตนไปเสียนั่นอ้าวพี่ปาเองหรือครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วอะไรครับนายปราการออกข่าวให้ตามหาลูกสาวมันแล้วนะสิบอกด้วยน้ำเสียงเป็นกังวลและกระวนกระวายอย่างที่สุดแต่ผู้เป็นน้องกลับยกมือขึ้นหาวราวกับไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเลยสักนิดผมคิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องทำแบบนี้แล้วนี่จะทำยังไงต่อไปล่ะพี่ปาไม่ต้องคิดมากหรอกครับอยู่เฉยๆนั่นแหละมันไม่ได้แจ้งตำรวจไม่ใช่เหรอครับเพียงแต่บอกว่าลูกสาวหายตัวไปเท่านั้น แต่พี่กลัวว่ามันจะแจ้งตำรวจผมไม่กลัวหรอกครับเรื่องนั้นน่ะพี่ทำตัวตามสบายเถอะผมมีแผนรับมือมันอีกเพียบรับรองมันไม่กล้าหืออีกแน่แล้วตอนนี้ลูกสาวนายประการเป็นยังไงบ้างสลบอยู่บนเตียงนั่นแหละอย่าบอกนะว่านายทำอะไรแบบเมื่อวานนี้อีกแค่แก้แค้นเท่านั้นแหละครับผมจะทำให้มันเจ็บปวดที่สุดแล้วก็ให้มากยิ่งกว่าพวกเราด้วยแววตาคมนั้นวาวโรจน์อย่างน่ากลัวเมื่อนึกไปถึงสิ่งที่นายประการก่อเอาไว้แต่อย่าให้ถึงตายแล้วกันรับรองไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนถ้ายายลูกสาวมันตายเรื่องมันจะสนุกได้ไงผมจะยึกยือลูกสาวมันไว้ให้มันคลั่งจนหัวแทบระเบิดนั่นแหละถึงจะเขี่ยกลับจะให้พี่ติดต่อพี่อานนท์ดีไหมจะได้เตรียมตัวเอาไว้เผื่อนายประการเล่นสกปรกอีกพี่สาวเอ่ยอ้างญาติตนของตนที่อยู่ใกล้และรู้เรื่องที่เกิดขึ้นมากที่สุด ฝ่ายนั้นน่าจะห้ามปรามน้องชายไม่ให้เรื่องบานปลายมากไปกว่านี้ได้เพราะตอนนี้น้องชายไม่ต่างอะไรกับพวกโรคจิตไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นตั้งหน้าตั้งตาจะแก้แค้นอย่างเดียวโดยไม่สนใจความถูกต้องแม้แต่น้อยมันจะกล้าเหรอเพราะผมมีคลิปตอนที่ผมกับลูกสาวมันทำอะไรกันอยู่หากคลิปนี้ออกสู่สายตาสาธารณชนเมื่อไหร่มันก็ต้องอับอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีละสิไม่ว่าตามใจจะทำอะไรก็ทำแต่อย่าห้ามพี่เลยนะพี่เป็นห่วงนายขอไปปรึกษากับพี่อานนท์ก่อนว่าแล้วก็หันหลังกลับพร้อมกับสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีนักชายหนุ่มรู้ว่าพี่สาวกลัวเขาจะถูกทำร้ายกลับอีกยิ่งรู้กันอยู่ว่านายประการมันร้ายแค่ไหนยังเดาไม่ถูกหรอกว่าเจ้าหมอนั่นมันแค่ออกข่าวว่าลูกสาวหายเท่านั้นหรือว่าแอบแจ้งตำรวจไปแล้วแต่ช่างเถอะเพราะถึงอย่างไรเขาก็มีแผนสำรองเอาไว้อยู่แล้วไม่มีทางพลาดได้เช่นกัน ปวริศหันหลังมองร่างบางผ้าห่มผืนหนาไม่อาจบดบังส่วนเว้าส่วนโค้งสมส่วนนั้นได้เลยชายหนุ่มหายใจเข้าลึกๆเพียงแค่ปลายตามองค์ความปรารถนาส่วนลึกก็ก่อวอดอย่างรวดเร็วแต่เขารู้ว่าหากกระทำรุนแรงอีกครั้งร่างบอบบางนั้นคงแหลกเหลวย่อยยับและอาจตายได้ง่ายๆเหมือนที่พี่สาวนึกกลัวครั้นจะให้เขานุ่มนวลอ่อนโยนคนอย่างเธอ ลูกนายปราการสมควรได้รับหรือร่างสูงก้าวเท้าออกจากห้องอย่างหงุดหงิดหลังเสียงเดินสวบสาบห่างออกไปไกล ร่างหญิงสาวบนเตียงจึงลืมตาขึ้นแววตาของเธอแห้งแล้งสิ้นหวังทุกบทสนทนาของสองพี่น้องนั้นยังคงตราตรึงในหัวใจหนาวเหน็บของเธอนับจากนี้ชีวิตของเธอคงไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วเย็นนั้นขณะที่ปวริศกำลังนั่งอ่านเอกสารบางอย่างบนโต๊ะภายในห้องรับแขกร่างสูงคุ้นตาของใครคนหนึ่งก้าวเข้ามาหาใช่แล้วบุรุษผู้นี้ชื่ออานนท์เห็นหน้าญาติผู้พี่ออกแนวเครียดเครียดก็รู้แล้วว่าต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับตนแน่ สวัสดีครับพี่วันนี้งานที่กรมไม่ยุ่งเหรอถึงได้นั่งเรือมาถึงที่นี่ได้ยุ่งก็ต้องมา ปาเล่าให้พี่ฟังหมดแล้วนริศพี่ว่าปล่อยเธอไปเถอะแบบนี้มันเข้าข่ายกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วนะแล้วที่มันทำกับพ่อแม่ผมหลักพี่แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำญาติผู้น้องอารมณ์โกรธพุ่งปรี๊ดขึ้นมาทันทีอานนท์ถอนหายใจเบาๆเข้าใจความรู้สึกของปวริศเป็นอย่างดี แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะตอนนั้นนายปราการมีอิทธิพลและลูกน้องมากซ้ำพวกตนยังเด็กจึงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรด้วยพี่รวบรวมหลักฐานที่มันโกงคุณอามาได้แล้วพี่จะรีบจัดการยึดเอามาให้ทั้งหมดเองเรื่องนั้นผมไม่ได้สนใจสักนิดผมต้องการแก้แค้นให้มันกระอักเลือดตายต่างหากทำแบบนั้นแล้วจะได้อะไรลูกสาวนายปราการก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการกระทำของพ่อไม่ใช่เหรอแล้วแม่ผมหลักพี่แม่ผมรู้เรื่องด้วยไหมแต่กลับโดนมันข่มขืนเหมือนกันพี่อย่ามาห้ามเลยดีกว่า หรือถ้าจะใช้หลักความถูกต้องมาขู่ผมแล้วก็เชิญไปบอกตำรวจจับผมได้เลยนายปราการคงยังไม่ได้แจ้งตำรวจหากเป็นเช่นนั้นคงประสานงานมาที่กรมแล้ว ที่พี่มาพี่เตือนด้วยความหวังดีนะพี่ไม่อยากให้นายถลำลึกทำอะไรผิดมากไปกว่านี้อีกผมไม่ฆ่าเธอหรอกครับพี่สบายใจได้ไม่ฆ่าแต่นายข่มขืนเธอนริศหากถูกจับได้นายจะติดคุกหลายปี งั้นก็ลากผมไปเข้าตารางสิในเมื่อก็รู้อยู่แล้วว่าคนร้ายอยู่ตรงนี้ หากนายดื้อพี่อาจจะทำตามที่นายพูดนั่นแหละ พี่อยากพบเธอและขอคุยกับเธอเพียงลำพังหากเธอประสงค์จะกลับพี่ก็จะทำตามความประสงค์ของเธอทันทีเช่นกันญาติหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดจริงจังก่อนจะเดินเข้าไปยังห้องที่มีทิพัชนันส่วนปวริศนั้นแม้ว่าจะขัดใจและไม่พอใจที่ญาติผู้พี่เข้าข้างคนผิดแต่เขาไม่ได้ห้ามสิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนี้คืออาการฮึดฮัดเตะนั่นเตะนี่กระจายไปหมดก่อนผลนอผอลอไม้หันอากาศนอออกไปจากบ้านทันทีร่างบอบบางซึ่งนอนนิ่งอยู่บนเตียงนอนนั้นทำให้นายตำรวจอานนท์รู้สึกเห็นใจเธอเป็นที่สุด แม้ว่าเจ้าหล่อนจะดูซูบซีดเนื่องจากถูกทารุณกรรมจากญาติผู้น้องเพียงใดแต่เขาความสวยนั้นยังไม่คลายไปเลยแม้แต่นิดเดียวอาการของเธอดีขึ้นบ้างแล้วเนื่องจากพักผ่อนเต็มที่ พอได้ยินเสียงเปิดประตูเข้ามาจึงค่อยๆลืมตาขึ้นคิดว่าเป็นปวริศแต่กลับไม่ใช่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครกันแน่แต่ความโหดร้ายที่เธอเพิ่งเผชิญมาทำให้ร่างบางตัวสั่นเทาด้วยคิดไปในแง่ร้ายไว้ก่อนนายปวริศอาจจะให้ใครต่อใครเข้ามาระบายความใคร่กับเธอก็ได้สวัสดีครับคุณทิพัชนันผมชื่ออานนท์อีกฝ่ายกล่าวทักทายขึ้นมาก่อนร่างบางจึงค่อยๆพยุงกายขึ้นจากเตียงนอนเพ่งพิศบุรุษร่างสูงให้เต็มตาแต่ยังไม่มีเสียงตอบกลับไป คุณไม่ต้องกลัวนะครับว่านายฤทธิ์จะทำอะไรคุณอีกหมายความว่าพ่อฉันแจ้งตำรวจให้มาตามฉันแล้วอย่างนั้นหรือคะมองทรงผมเกรียนของเขาแล้วเธอก็รู้โดยสัญชาตญาณว่าเขาเป็นตำรวจหรืออาจจะเป็นทหารเปล่าหรอกครับผมเป็นญาติของนายฤทธิ์ผมจะมาช่วยคุณออกไปจากที่นี่ครับช่วยอย่างนั้นหรือคะถามกลับด้วยความไม่อยากจะเชื่อแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะบอกว่ามาช่วยแต่เขาเป็นญาติกันจะไว้ใจได้อย่างไร ยายปาลิมาที่เป็นผู้หญิงด้วยกันยังมองเธอถูกกระทำเฉยๆเลยผมไม่อยากให้น้องผมทำผิดไปมากกว่านี้แล้วครับเมื่อกี้คุยกับเขาแล้วคุยแล้วเขายอมหรือคะพูดราวกับว่าคุณไม่อยากจะไปจากที่นี่เสียอย่างนั้นล่ะครับใบหน้าคมเข้มแบบชาวใต้ของชายหนุ่มขมวดคิ้วขึ้นด้วยความประหลาดใจยิ่งนักทำไมฉันจะไม่อยากจะออกไปจากขุมนรกนี่ล่ะคะเขาข่มขืนฉันและทำร้ายจิตใจสารพัดผู้ชายเลวๆแบบนั้นไม่มีคนอยากอยู่ด้วยหรอกค่ะงั้นคุณทิพัชนันก็เตรียมกลับฝั่งได้เลยครับ ผมจะพาเข้ากรุงเทพมหานครวันนี้เลยป่านนี้คุณพ่อคุณคงจะเป็นห่วงคุณมากแล้วหญิงสาวไม่ตอบเพียงแต่ยักหน้าแล้วนึกถึงใบหน้าของบิดาตามที่บุรุษผู้นี้กล่าวถึงและหากเจอกันท่านจะว่าอย่างไรต่อกับสิ่งที่ได้ทำลงไปถึงเธออยากจะกลับบ้านมากเพียงใดแต่ทำไมถึงรู้สึกเจ็บปวดนะเมื่อคิดถึงสิ่งที่บิดาก่อขึ้นในอดีตและสุดท้ายเวรกรรมได้ตกมายังเธอโดยไม่รู้ตัวล่วงหน้าเลยวันนั้นปวริศไม่ได้กลับเข้าบ้านด้วยคิดว่าอานนท์พาเธอกลับแผ่นดินใหญ่ไปแล้วนั่นเอง ดังนั้นจึงไปหาเหล้ากินกับพวกคนงานแทนจนกระทั่งรุ่งเช้าเลยทีเดียวถึงกลับร่างสูงเดินปัดไปปัดมาเนื่องจากดื่มแอลกอฮอล์มาอย่างหนัก ลุงใหญ่สามีของป้านวลกับลูกน้องผู้ชายอีก 2-3 คนจะเข้ามาช่วย แต่ถูกเหวี่ยงออกไปก่อนจะโดนตวาดกลับไปว่าไม่ต้องยุ่งทำให้พวกนั้นสลายม็อบไม่กล้าเข้ามาใกล้ในรัศมี10 เมตรอีกทำไมต้องกินเหล้าขนาดนี้ด้วยฤทธิ์เสียงผู้เป็นพี่สาวกล่าวขึ้นพลางถอนหายใจเบาๆเมื่อเดินเข้ามานั่งใกล้ๆเดี๋ยวพี่จะเช็ดตัวให้ไม่ต้องมาสนใจผมเลย ทำไมพี่ปาต้องไปบอกพี่อานนท์ให้รู้เรื่องนี้ด้วย พี่ไม่เจ็บไม่แค้นแทนพ่อกับแม่ของเราแล้วเหรอทำไมพี่จะไม่เจ็บไม่แค้นแต่คิดคิดดูทำไปแล้วมันได้อะไรละฤทธิ์ความสะใจไงผมอยากจะให้มันตายทั้งเป็นและเจ็บปวดทรมานอย่างที่พวกเราได้รับแต่แค่นี้มันน่าจะพอแล้วนายปราการนั่นก็ไม่ได้ไปแจ้งตำรวจและนายก็ทำลายลูกสาวเขาจนไม่มีชิ้นดีตามที่ต้องการแล้วหยุดทำเรื่องเลวร้ายนี่เถอะนะพี่ไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปอีกใช่ว่าแก้แค้นคืนแล้วพ่อกับแม่ที่ตายไปจะดีใจเสียหน่อยทำไมพี่ปาพูดอย่างนั้นล่ะครับพี่ไม่รักพ่อกับแม่แล้วใช่ไหมถึงได้เห็นใจศัตรูน้ำตาผู้เป็นน้องหล่นวูบเมื่อได้ยินพี่สาวกล่าวรู้สึกผิดหวังจนเจ็บแปลบเข้าไปในหัวใจแทบไม่เป็นชิ้นดีแล้วแต่มันก็สมใจพวกพี่แล้วนี่ในเมื่อผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว ถ้างั้นก็ปล่อยไอ้คนไม่ดีอย่างผมอยู่คนเดียวเถอะไม่ต้องมายุ่งว่าแล้วก็ลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซไปที่ห้องของตัวเอง ผลักประตูเข้าไปก้าวมายังเตียงและล้มตัวลงนอนทันที ปวริศรู้สึกว่ามีอะไรเย็นๆมาซับบนร่างกายตัวเองแขนขาหน้าอกและหน้าคงจะเป็นพี่ปริมานั่นเองที่เข้ามาเช็ดตัวให้เธอไม่เคยโกรธเขาเลยสักครั้งทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายผิดคิดว่าหากลืมตาแล้วจะลุกขึ้นกล่าวขอโทษแต่แล้วดวงตาคู่คมมีอันต้องเบิกกว้างขยายออกเป็นสองเท่าเมื่อพบว่าคนที่กำลังเช็ดตัวให้ตนอยู่นี้ไม่ใช่พี่สาว ดังนั้นจึงรีบดีดตัวลุกขึ้นทันทีเกือบจะหายแห้งในวินาทีนั้นเลยทีเดียว คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงถ้อยวลีที่ถามออกมานั้นทั้งประหลาดใจตื่นตระหนก และความรู้สึกบางอย่างซึ่งขัดแย้งอีกอย่างระคนกันแต่น้ำเสียงที่เอ่ยออกไปกลับกล่าวราวกับไม่สบอารมณ์เสียอย่างนั้นคุณยังไม่ได้อนุญาตให้ฉันกลับฉันจะกลับไปได้ยังไงแต่ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณอีกแล้วแล้วคุณอยากให้ฉันกลับหรือเปล่าล่ะปวริศตอบไม่ถูกลุกลี้ลุกลนไปหมดพลางคิดทำไมจะต้องมารู้สึกดีใจมากมายขนาดนี้ด้วยล่ะคุณน่าจะยินดีมากกว่าที่จะได้ไม่ต้องมาถูกกักขังอยู่อย่างนี้ฉันถามแค่ว่าคุณอยากให้ฉันไปหรือเปล่ามันไม่ตรงคำถามเลยทำไมหรือว่าที่ไม่กลับเพราะติดใจเลยอยากอยู่ต่อพออีกฝ่ายโพล่งประโยคนี้ขึ้นมาทำให้หญิงสาวถอยกรูดทีเดียวการสัมผัสที่รุนแรงป่าเถื่อนแบบนั้นเธอไม่ต้องการเลยสักนิดใบหน้านวลซับสีเลือดร้อนเผาไปหมดไม่แม้แต่จะมองหน้าคนพูดก็ดีช่วงนี้กำลังขาดแคลนผู้หญิงอยู่ด้วยร่างสูงก้าวเข้าหาแล้วเอื้อมมือไปหาทิพัชนันกระชากมือกลับเมื่อเขาแตะถูกตัวเธอหวาดหวั่นคือคำตอบเดียวที่อยู่ในใจขณะนี้ จะกลัวทำไมอยากให้ผมทำไม่ใช่เหรอชายหนุ่มขยับเข้าหาอีก แต่คราวนี้มือเรียวยกขึ้นฟาดไปกระทบใบหน้าเขาเสียก่อนยังผลให้คนโดนตบเซไปเล็กน้อยก่อนที่เจ้าตัวจะรีบวิ่งออกไปจากห้องอย่างรวดเร็วพี่จะจัดห้องให้เธอใหม่เสียงที่ดังขึ้นทางหน้าประตูหลังจากหายเซ่อแล้วทำให้ชายหนุ่มหันไปมองพบปาลิมาซึ่งกำลังก้าวเข้ามาหาทำไมต้องให้เธออยู่แล้วนายไม่ดีใจหรือไงถ้อยวลีของผู้เป็นพี่สาวทำให้คนเป็นน้องสะอึกไปเล็กน้อยก่อนจะโต้กลับทำไมผมจะต้องรู้สึกอย่างนั้นด้วยนี่มันลูกศัตรูผมเกลียดเข้ากระดูกดำไม่มีวันพิศวาสเข้าไปได้หรอกเอาเป็นว่านายรับรู้แล้วนะพี่จะให้เธออยู่ห้องข้างๆนายนี่แหละสิ้นคำพูดแล้วเจ้าหล่อนจึงหันหลังกลับออกไปปวริศทวนคำบอกเล่าของพี่สาวเบาๆพลางเบิกตากว้างอย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นห้องที่ทะลุกับห้องนอนของเขาได้อย่างนั้นสิพลันรอยยิ้มได้เปิดขึ้นอย่างไม่รู้ตัวแต่แล้วก็ต้องรีบสะบัดออกอย่างรวดเร็วก่อนจะล้มกายลงนอนบนเตียงนุ่มด้วยความหงุดหงิดและสับสนกับความคิดของตัวเอง ติดตามกันต่อที่ EP 5 นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆ